สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมตังSongDoHeนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะ เดี๋ยวไม่งั้นทุกคนไม่เข้าใจ เกม GTA FiveM นี้ตัวละครผมชื่อว่าเสนะครับ เป็นเด็กบ้านนอก เพิ่งเรียนจบก็เลยเข้าเมืองมาทำงานนะครับ ก็จะใช้ชีวิตตามภาษาแบบเด็กบ้านนอกเลย คือไม่รู้เรื่องอะไร แล้วมาแบบเข้ามาอยู่ในเมืองกรุงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรละ <laughs> ไปรับชมคลิปกันเลยครับ
หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
ไม่เฮียทำไมกูขับรถไม่ได้วะ
เข้าตู้เซฟไม่ได้เนี่ย
ขับเฮียอะไรกูขับ
อ่ะ
คือ
รถไม่ได้เนี่ยที่บอกกูพังเหรอวะ
ก็ว่าอยู่เอ้ยเออใช่
มึงมาทำ
อะไรนะ
ใช่ใช่แต่ว่าขนมปังมันใส่ได้แต่ข้าวมันใส่
รถขับไม่ได้
ขนมปังใส่ได้แต่ประเด็นคือข้าวอ่ะ
ไม่ได้
เป็นไรนะเพื่อน
รถขับไม่ได้
รถอะไรนะ
รถกูอะอะไรไม่รู้เนี่ยขับไม่ได้เนี่ย
ไหนแชร์หน้าจอดูดิเป็นไรพังเปล่า
พังอะไรเพิ่งเบิกมาเนี่ย
มันพังหรือเปล่ามันแดงเปล่า
ก็ไม่แดงนะ
มันลืมสตาร์ทเครื่องเปล่า
กดอะไรอะ
นี่
อ๋อเออลืมสตาร์ท
<laughs> ไอ้ควายไอ้เหี้ยไม่ได้สตาร์ทแล้วมันจะไปให้มึงไม่เลยโง่ไอ้เหี้ย ไม่มึงมึนจังวะ
บ้านนอกไงอยู่ต่างจังหวัดมานาน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่ารถพังไอ้สัตว์รถไม่ได้สตาร์ท
อ๋อ
อย่ามึนดิครับน้องไอ้เหี้ย
พี่บ่าวอยู่ต่างจังหวัดมานานไงน้อง
ว่าอยู่รถเป็นที่อะไรพังไอ้สัตว์ลืมสตาร์ทเออ
โอ้ดีนะลากมาห้องนี้แล้วถ้าอยู่ห้องนั้นนี่กูอายหมอเลยเอ้ยอายของช่างเลยนะ ไอ้เชี่ย
ดีนะกูเอามาเอาดี
เออไอ้สัส เดี๋ยวเช็คเงินก่อนเงินพอวะ
ปึ๊ก บอกว่าดูตังค์
โอ้คอมโคตรโง่เลย15,000อ๋อพอพอสบาย หาช่างหน่อยดีกว่า เข้าเมืองปุ๊บหาช่างก่อนเลยเข้าเมืองอ่ะงานการไม่ต้องทำหรอก โอ้ ช่างจ๋าช่างจ๋า ว่าแต่ช่างชื่ออะไรวะยังไม่รู้เลย ไปหาสาวบิดร้อยกว่าครับ ถ้าไปหาเพื่อนนะนี่ครับถ้าไปหาเพื่อนครับนี่ครับประมาณนี้พออันนี้คือหาเพื่อนแต่ถ้าหาสาว เต็ม max เต็ม max เฮ้ยเรียบร้อยรถพังแล้วรถพังแล้วร้อยพอดีเลยหาช่างพอดีเลยรถพังโอ้ยช่างครับรถพังอะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยพังอีกแล้วพังอีกแล้วโอ้พังหนักเลยเนี่ย
พี่ค่ะ
ทำไมครับ
พี่ชอบเองพี่ชอบออยคนเนี้ย
ช่างโอ้ยรถเ
ว่าไงคะ
คนนี้อีกแล้วเหรอ
ป็นไรไม่รู้เนี่ยเอาเฮ้ยยังไม่ถามเลย
รีบค่ะรีบรีบ
อ๋อนี่มาช่างใจเย็นเนี่ย
หิวหิวหิว
ใช่รีบรีบ
เนี่ย
หิว
รถผมเป็นไรไม่รู้ช่างเนี่ย
<laughs>
ดูดิช่วยเช็คหน่อยช่างมันรถเป็นไรไง
ได้ได้ค่ะแต่ว่ารถมันกระจกหน้าแตกอะซ่อมไหมอะ
เฮ้ยจัดเลยจัดเลย
โอเคซ่อมแล้วนะคะ
ซ้อมเลยช่างทำงานมาแล้วตังนี่แน่นปึกแน่นปึก
มีเงินมีเงินจ่าย
ไอ้มีแบบนี้มี
ซ่อมแล้วนะ
ซ้อมเลยโอ้โห นั่นแหละช้าง เอาโอ้
ดีป้าดีป้า
ช่างลองเช็คช่วงล่างอีกนิดนึงนี่ลองกลมอีกนิดนึงเช็คช่วงล่าง
ได้เลยได้เลย
ช่วงล่างน่าจะไม่ค่อยดีนะ
ได้เลยเดี๋ยวจะเช็ดรถให้ด้วยนะ
แล้วผัวช่างอยู่ไหนนะ
อยู่หลังอู่
หลังโอ้ หลอด
<chuckles>
ช่างชื่ออะไรอะ
พี่แก้วค่ะ
อ๋อช่างแก้วเฮ้ยรถสวยแล้วเว้ยเอาเรื่องวะ
700ค่ะ
เฮ้ยมาซ่อมตังบอยไม่รถไหนอะ
ไม่ลด
รถไม่ได้มือ
ค่าดู
ไม่ได้
ค่าดูไงเมื่อกี้ค่าดูไง
อ๋อค่าดู
ใช่ใช่ใช่ ค่าอือหืออะ
อ่ะ ซ่อมทีหนึ่งเบอร์หนึ่งตัวไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอ
เบอร์หนึ่งตัวนี่คือตัวละ5,000ค่ะ
โอ้โห โอเคจัง700นะ700
รถค่ะเดี๋ยวมาซ่อมใหม่นะ โอ้ยอย่าผลักสิ
อืม
ทำไมต้องผลักกันด้วยอ่ะ
เอ้ยกดพิษจังเนี่ยให้แล้วไหนยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคจังเดี๋ยวมาใช้บริการไม่รถนี่ไม่ค่อยดีคันเนี้ยหาซื้อคันไหมก่อน
ได้ได้ ได้ค่ะไปซื้อใหม่
ช่างมีรถแนะนำไหม
เออต้องให้คนนี้แนะนำให้นะคะ
คนไหนอะ
นี่ไงคะคุณหัวทอง
หัวทองอ๋อโอ้ยอันตรายกว่าเอารถแบบเอ้ยใจเย็นมานุ่มเอ้ยใจเย็นใจเย็นอันตรายเว้ยพอแนะนำได้ไหมช่างแบบช่วงล่างดีๆใช่เอาช่วงล่างดีๆแบบเด้งดึงเด้งดึง
<chuckles> ช่วงล่างดีๆเลยอะคะ ดึงเลยเหรอ
อุ้ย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 ตกใจหมดเลยพอนุ่มกดโทรศัพท์ไหมอะ
มึงรออะไรเนี่ยรอเลยเราช่างแก้วเหรอ
รอ
ไล่แค่แต่งตัว
ช่างแก้วรถเป็นขยับไม่ได้เลยรถพังอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
นี่ลองขึ้นมาดูดิเดี๋ยวลองขึ้นรถมาดูดิเดี๋ยวพาดูมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาดูรถนะเนี่ยสตาร์ทแล้วนะ
จะซ้ำรถจะดูอะไรเนี่ย เอ้า
โอ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้ยโอ้เบรกไม่ดีเลยดูดิ เนี่ย
ซ่อมใหม่ซ่อมใหม่
โอ้ตายแล้วเบรกไม่มีเลยรถกันนี้ ไปแล้วรถกูไปแล้ว รถกูไปแล้วไอ้เหี้ยรถกูไปแล้ว เฮ้ยมันเอารถพี่ไปไหนน้องรถพังแล้วนะช่างแก้วอยู่ไหนวะ
เขาไปแต่งตัวพี่เขาไปแต่งตัว
เองชื่ออะไรพอนุ่มไหม
พี่มอนครับ
ชื่ออะไรอ๋อมอนไอ้คน
พี่มอนไปเรียกช่างแก้วดิ
ชื่ออะไรไอ้คนนะไอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่รอได้ทั้งคืนรอได้ยันเช้าน้องคนเนี้ย
ใครอ่ะ
ผมก็วางลำโพงแล้วเปิดเลย
ช่างแก้วขับรถพี่บ่าวพัง
ไม่ได้มัน
บังเรียกเลยเหรอ
โอ้ยหมอไอ้ยไม่ใช่หมอไอ้
ไม่ใช่หมอไม่ใช่หมอค่ะ
ช่าง
ทำไมเหรอคะค่ะค่ะค่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
รถเป็นไรพังอีกแล้วไม่รู้เนี่ย
ครับผม ได้ได้เดี๋ยวดูให้
คันเนี้ยเป็นไรไม่รู้เนี่ยพังอีกแล้วรถไม่ดีเลยวะ
เสียงยังตึงอ่ะ
โคโค่โคโค่หรือม่อนรับเคสนอกให้พี่หน่อย มีเงินจ่ายถูกไหม
ใครไป
ไอ้พี่ทำงานมาแล้วน้องไอ้น้องเนี่ยรถมันไล่พังไว้ว่ะคันเนี้ย
ประตูหายไปไหนคะ
อะไรนะประตู
ใช่ประตูหายไปไหนอะ
เฮ้ยพี่ไม่รู้เว้ยมันพังไงยังวะคันเนี้ยช่างซ่อมดีปะเนี่ย
ซ่อมดีแล้วค่ะ
ช่างซ่อมดีเนาะสงสัยพี่ต้องเปลี่ยนคันไงอยากขี่คันไม่วะ
ลองไปยิงหน้ารถดูสิคะ
คันแดงๆอ่ะ พี่ชอบคันแดงๆมากเลยเนี่ย
ซ่อมดีไหม
เฮ้ยงานดียังเลยช่างซ่อมนี่โอ้ยเอาเรื่องเว้ยเท่าไหร่นะน้อง
700ค่ะ
700อ่ะ
ใช่ โอ้ยขอบคุณค่ะให้ทิปด้วยเหรอ
ไอพี่ใหญ่ 1,000 เลยน้องโง่ดูแลดีเกิน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาไปกินนมนะน้องนะ
ได้เลยค่ะ
แต่หัวน้องคนไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูรู้แล้วไอพี่ไปแล้วนะน้อง
ไปค่ะ
อันตรายอุ้ย
ถ้าพังแล้วมาซ่อมใหม่ได้นะคะ
ได้เลยได้เลย ออกอูออกอูไอ้ที่อันตรายแต่เอ้ยแม่งผัวมันห่วงชิบหาย พังอีกแล้ว ชนให้พังชนให้พัง ไอ้เหี้ยขับรถทำร้ายข้าวของ โอ้ยรถพังอีกแล้วรถพังอีกแล้วเฮ้ยช้างรถพังอีกแล้วอ่ะ
แล้วผมก็
อ๋อโอเค
แทน นั่นแหละ
โอ้ย
อยากให้น้องๆในอู่ซ่อมให้ไหมคะ
ฮัลโหล
ไหนน้องไหนอ่ะเฮ้ยพี่ว่าโอ้ยนี่เด็กฝึกงานเนี่ยเลยน้องดูจากเขาโค้งแล้ว
เนี่ยคะ ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ว่าซ่อมรถพี่ไม่ไหววะ
แก้วอะ
รถที่พังพังเยอะเหรอคะ
เออรถพี่พังอีกแล้วเนี่ย
พี่บ่าวซื้อกล่องส้มไปเลยไหมครับ
เฮ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
ตั้งใจ
ทำอะไรกันอยู่
ให้ชนปะคะเนี่ย
เฮ้ยบ้าถนนไม่ดีหลืน
เออ อันนี้พี่อันนี้พี่สาวอันนี้พี่สาวช่างค่ะอันนี้พี่สาวช่าง
ไหนไหนพี่
เนี่ย
สวัสดี
สาวช่างไหน
ค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมเป็นพี่สาวช่าง
ใช่ค่ะ
ไอ้ยาน่ารักเหมือนช่างเลยไหม
การเหมือนมึงกับกูเป็นการไงไม่รู้บอดี้การ์ดอะ
ใจเย็นนะพ่อนุ่มพี่มาซ่อมรถเว้ยน้องใจเย็นเย็นลองเช็คช่วงล่างทีนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละช่าง
ค่ะ
ขอหน้าอู่ด่วนๆ3 คน
ใจเย็นนะพ่อนุ่มใจเย็นแค่เช็คช่วงล่างเองช่วงล่างรถไม่ดีน้องลองก้มมาดูตาของรถเนี่ยตาของรถมีอะไร
อ่า
ไม่ดีวะ
ตรงนี้ก้มไม่ได้ค่ะ
ก้มไม่ได้
แต่มีคนก้มลงไปแล้ว
เฮ้ย
ขอได้ไหมขอได้นะ
พี่ว่าท้ายรถน่าจะไม่ดีน้องนะโอ้โหขาวจั่วเลยวะ
พี่เจมส์พี่จะไป เอาถ่ายรถข่าวจั๊วแหละ
ถ่ายรถขาวจั่วเลย
โอเค700ค่ะ700เดี๋ยวเช็ดรถให้ฟรีด้วยค่ะ
เอาได้เลยเช็ดรถให้พี่ด้วยนะน้อง
ได้เลยค่ะ
ขอน้ำเยอะ
โอ้ยขอบคุณค่ะให้ติปอีกแล้ว
ๆเฮ้ยพี่ใจดีน้องพี่ทำงานมาทั้งคืนเลยเมื่อคืนนะ
ต้องขับรถระวังหน่อยนะคะ
เอ้ยถนนมันไม่ดีพี่วะถนนเนี่ยช่างมียางเปลี่ยนไหมอะ
ยางไม่มีเปลี่ยนค่ะ
ไม่มีเปลี่ยนยางเลยอะ
ได้น่าจะเปลี่ยนรถคันใหม่อ่ะ
โอ้แล้วช่างไม่รู้เรื่องรถเลยอะ
อยู่ในออฟฟิศจ่ายเงินมากกว่าค่ะ
โอ้แล้วทำไมมาลงทำงานให้ผมเนี่ย
เออลูกค้าคนพิเศษไงคะ
โอ้ย
มาเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมานะคะ
โอเคน้อง ผัวมึงไม่ไปทำงานทำการบ้างเลยไงวะเดินตามแต่เมีย ผัวคงเดินตามเลยเดินตามเลยเหี้ยขี่ไปดีกว่าน้องรถน่าจะไม่เป็นไรเร็วนะพี่วะ
ได้ได้ค่ะแต่ถ้าพังอีกก็มาให้ซ่อมได้ค่ะ
อ๋อได้เลยแล้วน้องอยู่ออกเวรกี่โมงอะ
เที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนนะน้องออกเวรเที่ยงคืนแล้วแฟนน้องเมื่อไหร่จะไปอะ เอ้ยพี่ไปทำงานดีกว่าน้องเจอกันนะ
โอเคค่ะ
เฮีย ควรไปหาเปพยาบาลดีกว่าเอ้ย ห่างแล้วเหรอ
ตอบไม่ดี
ทั้งอะไรรุดเนี่ยอะไรรุดเนี่ย
อ๋อชิ้นส่วนเก่าค่ะชิ้นส่วนเก่า
อ๋อชิ้นส่วนเก่า
อะไรนะคะลุงบอยสัก10,000เงี้ยค่ะลุงบอย
สักหมื่น
ขอบคุณค่ะให้ตั้ง50,000ขอ10,000เดียวให้50,000เลยอ่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ย่าพี่มีอยู่10,000เดียวเอาไปก่อนได้ไหมเนี่ย
อะไรนั่นนุ่มเลย
ย่าโอ้ยโอเล่พี่มีอยู่10,000เดียวน้องเมาหนาพี่ดังไงเนี่ย
ลุงบอยใจดีค่ะ
อุตส่าห์ให้โล
คนตายปลาคนตาย
คนตายนี่คนตาย
แก้วทุกวันนะคะวันละ50,000 10,000ประมาณนี้ค่ะให้ทุกวันใช่ค่ะลุงบอยให้ตังค์เยอะมากค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้100,000เลยน้องน้องต้องไปเอาน้องต้องไปเอาห้องพี่นะ เงินอยู่ในตู้เซฟเอ้ยไม่ต้องมาก็ได้พี่วะไอ้ผัวดูคลิปให้เลยไปดูมันอันตรายเรียกพวกแล้วกูไปดีวะหิวข้าวอย่างเลยส่วนใหญ่เงินหมดกระชังไปหมดเลยเนี่ย
ใช่หรือเปล่าคะไม่ใช่ว่าเจอสาวทุกคนเราให้หรือเปล่า
เอ้ยบ้าให้ช่างคนเดียว เฮ้ยรถพี่พังอีกแล้วน้องน้องเบ้า
ครับ
รถพี่พังอีกแล้วเนี่ย
ซ่อมเลย
เอ้ย
ยังแก้วไม่อยู่เลย
เอาชักแก้วไปไหนวะ
ไปรับเคสนอก
เอ้ยงั้นรถพี่หายแล้วน้องหายแล้วหายพังแล้ว
หายนะครับ
ไม่เอ้ยไม่ใช่รถหายเลยรถหายพี่ รถพี่หายเลยเนี่ยน้อง
ไม่ได้หายพังรถหายไปเลย
รถพี่อยู่ไหนวะอยู่ไหนตอนแรกมันจอดตรงนี้ไอ้ย่าแจกตำรวจ
มันหนีพี่ไปแล้วมั้งมันพี่ชนเยอะเกินอ่ะ
แม่งเอ้ยรถกูหายแจกตำรวจมาเอ้ยแล้วเอ็งไม่มีกล้องวงจรนะ
ไม่มีครับ
ไอ้ย่าโอ้ไม่มีกล้องวงจรไอ้พาพี่ไปแจ้งตำรวจดิน้องเบ้า น้องเบ้า น้องเบ้าเอา ไอสัตว์มันไม่คุยกูเลยอ่ะ
เหมือนมึงเหวออะ
โอ้ยไปขับทำอะไรมาเนี่ย
โอ้โหช้างรถเป็นไรไม่รู้นี่พังอีกแล้ว
ไปทำอะไรมาก่อนคะเนี่ย
ก็ขับอยู่ดีก็
น่าจะเป็นเพราะเศษหรือเปล่าเพราะเห็นขับไปชนตรงโน้นนะคะ
ไม่ขับมาจากนู่นนู่นไกลนู่น
ไม่ใช่ค่ะเสขับวนไปวนมาแล้วก็ชนแล้วชนอีกค่ะ ใช่ไหม
ยางมันไม่ค่อยดีไม่เกาะถนนไงพี่อยากลองถนนดู
ไปเลี้ยวมาแล้วก็ชนแล้วก็ตั้งใจชนเสาไฟฟ้าด้วยนะ
ฝึกไงฝึกอยู่รถซิ่งนะ ย่า ทางนี้ซ่อมเก่งจังเลยนะโอ้น่าจะซ่อมบ่อยนะดูเลยชำนาญแล้วเนี่ยโอ้โห อุปกรณ์ซ่อมนี่เป็นลูกเลยนะช่างเนี่ย
เช็ดรถไหมคะเช็ดรถไหม
เอาดิเจ็ดเลยขอแบบฉีดน้ำเยอะๆเลยนะน้องเป็นไงรถวีลื่นปื๊ดยัง
เอาแบบของ
ลื่นเลยค่ะ
ลองเช็คเครื่องดูดิเช็คเครื่องอะแรงมา แรงไหมน้องแรงไหม
แรงมากเลยค่ะ
ไอ้ย่ารถมีแรงเอาเว้ยได้ทั้งคืนเลยนะคันเนี้ย
ใช่ใช่ทั้งคืนค่ะ
วิ่งได้ทั้งคืนนะ
ใช่ถ้าแบบไม่ไปขับชนตรงนั้นนะคะ <laughs> เมื่อกี้เห็นแบบขับวนไปวนมาแล้วก็ชนเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปชนประตู
ถนน
700ค่ะ
ถนนไม่ดีน้องโอเคน้อง
เมื่อกี้เห็นเสขับ ขึ้นข้างบนบ้านเลยนะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาไปกินนมกินนมไอ้ห้ามือแม่งมาแย่งซีนบีเลยวะวันนี้กลับเป็นพระเอกนะ
บางครั้งก็มาซ่อมรถแค่แบบ700ก็ให้มา10,000อย่างงี้ก็มีค่ะ
โอ้โห พี่ว่าพี่ไปแปลงเพจดีกว่าไหมเนี่ย
ก็น่าจะดีนะคะ
ไอ้ย่าไม่ได้
ให้เงินเยอะๆ
เสียดายชาติเกิดดูหนาพี่ด้วยหนาอย่างล่อแปลงเพจมาไม่คุ้มเลยนะ
จริงค่ะแบบหล่อจริงค่ะ
เนี่ยหน้าพี่คมปึ๊บเลย
คมกริบเลยค่ะ
ง่าตาถึงเรานะพูดอย่างนี้นะถ้าผัวมีนั่นน้องมา
<laughs>
อุ้ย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 
กำลังมือขึ้นเลยชนะ
เรียบร้อยแดก
เก็บกินเงินเหรอเล่นกินเงินเหรอ
ก็ข้าวครับแดกข้าว
พี่ชายครับ
15,000ไว้น้อง
เล่นได้เจ้าไล่เลย
ผีดาวพันเดียวเองตามพี่มารับรองแดกรัวๆน้อง
จ่าย โอเคโอเค
เพเยอร์น้องเพเยอร์เพเยอร์ โอ้โห
โอ้โห
นี่เป็นไงน้อง เป็นไงน้องพี่บอกแล้วตามผีมาไม่มีผิดหวัง
ลงไล่ลงไล่
อันนี้นะอันนี้พี่ไม่ชัวร์ว่ะแต่พี่จะลงแบงเกอร์
ลงแบงค์เนาะ
โอ้บอสเฮ้ย
โอ้จัวจัวปเก้า
นี่ไงเบง เอาเรื่องเป็นไงล่ะน้องตามพี่พี่บอกแล้ว
โอ้ขี้โกงจัดเลย
พี่บอกแล้วน้องตามพี่อยากรวยตามพี่ตามพี่เบามันน้อง
เมื่อกี้ลงไปเท่าไหร่
เพเยอร์เพเยอร์น้อง
แบงเกอร์แบงเกอร์อะไร
ไอ้ยะไอ้ยะ
ดูจัวดูจัว
ไอ้ยะ เป็นไงน้องพี่บอกแล้วพี่บอกน้องแล้วใช่ไหมตามพี่เป็นไงพี่ไม่เคยผิดเลย
แต่สุดยอดเลยเฮีย
โอ้โหเอาเรื่องวะ
ไหนเฮียไหน
พี่กันกันอ่ะ
ทำไมคะ
นั่งครับรถพังอีกแล้วครับ
ทำอะไรมาทำไมรถมันเละอย่างเงี้ย
โดนชนมาครับผม
เขาไม่ให้ของซ่อมเลยเหรอ
เขาไม่ให้เลยครับผมมาเสียตังค์ให้เขาด้วยเนี่ย
แสดงว่าไปชนเขามาใช่ไหม
ไม่เขาชนผม
เอ้าถ้าเขาชนคุณเขาต้องให้เงินสิ
ผมใจดีไง ช่างมันไม่ค่อยดีเลยเนี่ยช่วงเนี้ย
ช่วงไหนคะ
ช่วงรถเนี่ยจัง
อ๋อ
แบบขาวจั่วเลยค่ะ
รถใช่ไหมคะ
รถผมเนี่ยขาวจั่วเลยเนี่ย เนียนกิ๊บเนียนกิ๊บ
ไงคะซ่อมเสร็จแล้ว
ไอ้ยารถใหม่แล้วเว้ยช่างทำไมไม่ซ่อมนานๆนะโอ้ซ่อมนานๆหน่อยก็ได้นะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเช็คค่อยๆเช็คเร็วจังนะไม่มีแบบช้าๆแบบค่อยๆโก้งค่อยๆซ่อมนะ เฮ้ยเนี่ยหลุดอีกแล้วเนี่ยช้างหลุดอีกแล้ว
ให้หลุดอะไรหลุด
เนี่ยอะไรหลุดไม่รู้เนี่ยช้างเนี่ยช้างหลุดอีกแล้วนะ
ไม่หลุดนะคะ
ไอ้นี่ไงช้างเนี่ย
อ้าวสี
ไหนเสลองขึ้นรถสิคะ
ลองขึ้นรถนะน้องขึ้นกับพี่ไหม
ไปทำงานด้วยกัน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
โอเคน้อง
ไปกัน
พี่บ้าบอกคุณรุ่นเลยครับ
หลุดอีกแล้ว เฮ้ยน้องเนี่ยหลุดเนี่ยน้อง
มันหลุด
น้องสาวหลุดพี่หลุดเนี่ยน้องซ้อมไม่ดี เออค่อยๆซ้อมดิน้องนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆซ้อม วิวมันดีจริงบรรยากาศดีนะแถวนี้นะทำเลดีทำเลดี บรรยากาศโอ้ท้องฟ้านี่ขาวจั่วเลยเนี่ย
อยู่เลยนะ
โอ้ยช่างงานเยอะจังเว้ย พนมไม่มีอะไรทำไหม
มีครับผม
ทำไรอะ
จดรายชื่อคนอยู่ครับ
จดรายชื่อทำไรอะ
รอลากครับ
โอ้ยพี่ไม่อยากรู้เยอะแล้วว่ารู้สึกมันอันตรายยังไงไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรรถฟังก็มาเศร้าก็ได้เส
ได้เลยค่ะ700ค่ะเส
700ได้เลยน้อง700นี่เลข7ระเบิดน้องมีอะไรจะได้
ต้องตัวละ5,000นะคะ
5,000เลย
ต้องไม่ต้องคนเดียวอยู่
ไม่ต้องเลยก็ได้น้องไม่ต้องก็ได้ อย่าอันตราย
เดี๋ยวค่ะไป100ค่ะเส
โอนพี่ตัวที่น้อง
โอ้เสจะโกงซะแล้ว
เอาค่ะ
ได้ค่ะอีก100ค่ะอะไรนะ โอนได้ครับ
เอาไปกินนมน้องสาวไปกินนม
โอ้8,000เลยเหรอคะเส
พี่ได้ไม่เยอะน้องเดี๋ยวพี่ได้ไม่เดี๋ยวพี่เอามาให้ค่าซ่อมร้านนี้มันแพงยังวะ8,000เลย โอ้รถกูผ่านไอ้ที่ช่างซ่อมแล้วเนี่ยรถกูรวยแล้ว โอ้แม่งไอ้มันติดผัวอยู่ไหนผัวมันคุมอยู่ไหนเงินพี่มีอยู่16,000หมดตู้แล้วเนี่ยมันซองกระชังเนี่ย เย้ เอาเรื่องเอาเรื่องน้องพอเว้ยเอ้ยคนไหนร้องวะพี่ให้ติ๊บวะคนไหนคนไหน
แดงอะผมแดง
วู้ฮู้เอาเรื่องเว้ยมันเว้ยมันเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอเพลงได้ไหมเนี่ยน้อง
ได้จ้า
เอาเพลงมาอกหักไงช่างไม่รักพี่เว้ย เฮ้ยลุงลุงลุงกูฟ้องได้ไหมเนี่ยค่าช่าง
เอากี่เพลง
อะไรอะ
แม่งแพงว่ะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ทำไม <laughs> มึงซ่อมไปกี่ที
ค่าช่างแม่งแพงว่ะฟ้องได้ไหมเนี่ย
เขาเก็บไว้เท่าไหร่
อย่ารอละ8,000 8,000หมดเลยนะ
รอละ8,000นะ
เออกูหมดแล้วเนี่ย20,000กูเนี่ยช่างแม่งแพงว่ะค่าตัวเนี่ย